ข้าวมาส่งแล้วจ้า ฮะ ขวบเหี่ยแบบใด โอ้ย บ่เป็นหยัง จักแล้วถือมา ข้าวจ้าข้าว หนุ่มเบียร์
เห็นเขาบอก
เห็น นี่ครับ สำหรับไอ้เจ้าหนุ่มเบียร์ ซานี่ SY 204 ของทีมงานฟ้าบันดาล ที่ถูกส่งมาทำภารกิจนะครับ ในการขุดลอกลำห้วย บริเวณด้านท้ายอ่างเก็บน้ำหนองปลาอีด ที่ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับ นี่คือจุดสิ้นสุดครับ โน่นเสาแดงๆ ถุงพลาสติกขาวๆ ห้อยอยู่ นี่แหละ จุดสิ้นสุด ตัวนี้ 700 เมตรได้เนาะ 700 เมตรครับ ความยาว นี่เป็นฝั่งทิศตะวันออก ที่หนุ่มเบียร์เริ่มเคลียร์ลิงก์มาจนถึงจุดสิ้นสุดนะครับ นับจากจุดเริ่มต้นบริเวณท้ายอ่าง คราวนี้ก็เริ่มแต่งกลับไปครับ อย่างที่เห็นแล้วครับ อย่างที่เห็นเลย หลังคัน 3 เมตร ลึก 7 เมตร ลึก 4 เมตร ก้นเนี่ยมันมี 3 ระดับ 3 ระดับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด จุดน่าจะเริ่มต้นมาระยะหนึ่ง อยู่ที่ 8 เมตรหรือเปล่า แล้วก็มาเหลือ 6 แล้วก็มาเหลือ 4 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ มาแล้วหนุ่มเบียร์ เนี่ยถูกส่งมาคนเดียว เดี๋ยวทีมงานเสร็จจากฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งของคลองลำจังหันที่บ้านตะเยา หนองตะเยา ก็จะยกกำลังมารวมกันที่นี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศวิวทิวทัศน์โดยรอบ หน้างานอีกตัวอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นด้านท้ายอ่างเก็บน้ำ
มาทางไหน
สันติสุข
นี่มันมาลัดป่าอ้อยมาดุดมาเนาะแล้วเองมายังไง
ตัวสุดท้ายตัวที่ 9 ตัวนี้เป็นตัวที่ 8นะครับที่หนุ่มเบียร์เริ่มทำภารกิจกลับไปเนี่ย
เนี่ยมันก็เนี่ยซอยข้างหน้าเลี้ยวขวา ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขึ้นไปหาหมู่บ้าน เองนอนเมื่อคืนเป็นไงบ้าง
ปกติ
เจอเพื่อนไหม
มีแต่ เจ้าหน้าที่
เขามาทำอะไร
มาคุยด้วย
มีเจ้าหน้าที่มาคุยด้วยอีกไม่ดีแท้
เจ้าหน้าที่ที่เขามา
น่าจะ
ตามหาช้างน่ะนะ
กับประมาณนั้นแหละ นี่ก็ข้อมือ เป็นแบบยังไงอะ เหมือนกรมป่าไม้ก็ไม่ใช่
ชุดที่เขาผลักดันช้างป่า
เขามาเบิ่งสัตว์แต่ว่า
น่าจะ
เห็นเท่าแก่บอกอยู่
ครับ
ว่าตอนเย็นเนี่ยจะเต็มถนนเลย
รีบทำให้เสร็จเด้อเอง
ครับ
ทำไม่เสร็จเองไม่ได้กลับบ้านกับเขาได้นี่เขาให้เอง
เมื่อเช้าเห็นอยู่นี่
อ้าวมีด้วย
มีตัวใหญ่งายาวด้วย
นี่เดินข้ามถนนเนอะ
<laughs>
ตอนแรกผมก็จะจอดนี่แล้ว กลัวช้าง เลิกเยอะไปจอดตรงนู้น
เนี่ยที่ขับมาผ่านป่าอ้อยเนี่ยเห็นรอยใหม่ๆอยู่เลย
อืม
เนี่ยมันลอยลงไปกินอ้อย
ครับ
แถวนี้ก็ ช้างป่า นะครับเยอะเลย มีป้ายเตือนตลอดทางเลยว่า ให้ระวังช้างป่าน้ำพอกินไหมน้ำอ่ะ
น้ำบอก
เอาไปอีกเอาไปอีก นี่เอาใส่ถุงใหญ่ก็ได้
ครับ
เอา เขาทิ้งให้อยู่คนเดียวแตงโมกินไหม กินไหมแตงโม
กินหมดเลยพี่
เอาไปเลยลูกนึง
ครับ เอาถังลงด้วยไม่มีถังอาบน้ำไหม
ถังบ่
ครับ
ถังเจ้าของใส่เอียนให้มันน่ะนะเอาให้มันขึ้น
อ๋อนี่นะ
เอานั่นก็ได้
หรือจะเอาอันใหญ่
อันไหนก็ได้ได้หมดแหละ
นี่แหละนี่แหละอยู่คนเดียว
เอาเอียนออกยัง
เดี๋ยว ปลาไหลออกก่อน เดี๋ยวไม่ได้ทำกินนี่
เอาบ่
เอากับข้าวเพิ่มไหม
ข้าวบ่
มีนะ
เนี่ยปลาไหล2ตัว
มีก็
เดี๋ยวตอนเย็นยังไงก็เดี๋ยวค่อย กินกลางหากันอีก
ครับครับ
ตรงนี้ก็อยู่คนเดียวไปก่อน ฝั่งนู้นกำลังดุเดือด ดุเดือดเลือดพล่าน
ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง
ดุเดือดเลือดพล่านเลย ฟันหักหมดแล้วงัดหินอยู่นั่นแหละ ไปแล้วครับเดี๋ยวต้องไปส่ง ฝั่งนู้นต่อช่วงนี้ นี่เรามาทำหน้าที่เป็น เขาเรียกอะไรนะคนส่งอาหารนะ ฮะ
แรกบ่
<laughs>
เวอรี่บ่
เป็นคนส่งอาหารของฟ้าบ้านนานไปแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันก็ดูแลกันไปนะก็ทำหน้าที่แทนเท่าแก่ วิ่งถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ
เอิ้นว่าพึ่งพาอาศัย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
มันกลายเป็นแบบ มันบ่แม่นอันนี้แล้วล่ะ
ก็อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ
มันเหมือนอยู่ครอบครัวเดียวกัน
เนี่ย
ชิว
ที่ผมบอกว่าเจอรอยช้างนี่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
นี่แหละที่พยาบาลว่าพยาบาลมันไหล
ดูดิครับรอยช้างเละตุ้มเป๊ะเลย
ข้าจะห้อยสั่งถูกทางนะ
ก็เมื่อกี้นี่ของหนุ่มเบียร์นะครับ ก็อยู่ประมาณ 50 เมตรแรก หลังจากที่เคลียร์ลิงก์เข้ามาจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็ถอยกลับออกไปนะครับ ก็ประมาณ 50 เมตรแรกที่เริ่มภารกิจ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูฝั่งนู้นไปส่งอาหารฝั่งนู้นต่อฝั่งป๋าเจาะป๋าตะวันเสียทัดนะครับในช่วงเวลานี้ ลาไปก่อนครับสั้นๆครับ สวัสดีครับ